hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับ JK ที่ช่อง SONGJE กันอีกแล้วนะคะ จากปกคลิปทุกคนก็น่าจะเดาออกกันแล้วว่า วันนี้เราจะมารีวิวลิป 4U2 Jelly Tint ตัวใหม่นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเราแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะ เพราะอันนี้คือได้ข่าวว่าเป็นครั้งแรกเลยนะที่ 4U2 เขาทำเนื้อสัมผัสแบบนี้ออกมานะคะ แล้วเขาก็ออกมาทั้งหมด 9 เฉดสีกันเลยนะคะทุกคน warm tone 4 สีแล้วก็ cool tone 5 สีนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้ก็จะมารีวิวเรียลๆ แล้วก็สวอชกันให้ได้ดูกันแบบจัดแน่นจัดเต็มเหมือนเดิมเลยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครพร้อมจะดูรีวิวแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราก่อนคนหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยกด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ทางเราด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ packaging ก่อนนะคะ packaging รุ่นนี้ก็จะมีความเป็นแบบโปร่งๆใสๆนะคะ มีความเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเขียนว่า Jelly Tint แล้วก็ 4U2 ตรงนี้นะคะทุกคนชื่อสีที่ด้านใต้เหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มที่สีแรกเลย อันนี้คือสีเบอร์ 01 Gummy Bear นะคะ มา test เนื้อให้ดูกันนะคะทุกคนเนื้อรุ่นนี้ก็คือทาไปตอนแรกเขาเป็นน้ำน้ำเจลลี่แบบดึ๋งๆเลย อ่ะ อันนี้คือบางๆนะคะหนึ่งรอบ อ่ะ เดี๋ยวลองย้ำให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ layer บางๆ ก็จะมีความธรรมชาติ แต่ว่าถ้าทา layer ซ้ำๆย้ำๆแบบนี้เข้าไป สีก็จะมีความชัดแล้วก็แน่นขึ้นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาลองทาที่บนปากกันบ้างดีกว่า ไปเชียงใหม่รอบนี้ปากแห้งมากบำรุงน้อยอีกแล้วค่ะ เป็นเลยไม่รู้เวลาไปเที่ยวอ่ะชอบแบบ ชอบขี้เกียจบำรุงอ่ะ 4U2 จะมาสาย matte สาย velvet เขาจะไม่เคยทำเนื้อแบบนี้มาก่อนเลยนะ ทุกคนทาเสร็จไปแล้วแล้วตอนนี้เขาเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าเนื้อตัวเนี้ยพอเขาเซ็ตตัวแล้วเขาจะมีความแบบ matte สนิทเนียนไปกับปากเลย แต่ไม่ทำให้ปากแห้งไม่ตกร่อง แล้วก็ไม่มีความรู้สึกแห้งกรังใดๆเลยนะคะ คือเป็นสัมผัสที่แบบ feel good สบายปากมากๆแรกนะคะ ทุกคนเบอร์ 01 นะ จะเป็นโทนชมพูพีชนะคะ ที่น่ารักมากๆเลยสีมีความแบบไม่ได้อ่อนเกินไปนะคะ สามารถทาไปเรียนทาไปทำงานได้เลย ใครที่ไม่ชอบทาสีจัดจ้าน ชอบความแบบ everyday look soft เบาๆนะคะ สีนี้เลยเบอร์ 01 คือแบบน่ารักมากๆเลย คือเรารู้สึกว่าเนื้อรุ่นนี้ถึงแม้เขาจะเซ็ตตัวแล้ว เราก็ยังสามารถทา layer ย้ำเข้าไปได้อยู่นะ พอทาย้ำนะคะ เราก็จะได้pigment สีที่มีความชัดขึ้นนะ มันไม่เป็นคราบเลยเนื้อแบบ smooth มากๆ ไม่เป็นเส้นเลยทุกคนสังเกตเห็นปะคือปกติอะ tint ที่เป็นลักษณะน้ำนะ ทาย้ำส่วนใหญ่จะเป็นคราบเป็นเส้นเป็นแบบไม่โอเคแต่อันนี้คือเนื้อแบบดีมากๆ เนื้อ smooth มากทุกขนาดทาย้ำไปอีก layer หนึ่งแล้ว ไม่มีความเป็นขุยไม่เป็นเส้นเลยสีแบบเนียนมากๆทา layer ปุ๊บก็จะได้สีพีชที่มีความชัดขึ้นนะ แต่ก็ยังคงความธรรมชาติอยู่นะคะ มาต่อที่เบอร์ 02 นะคะทุกคนสีนี้ชื่อว่าสี Sweet Candy เดี๋ยวมาสวอชให้ดูที่มือกันก่อนเลยคนสี Sweet Candy จะมีความสดใสขึ้นกว่าเบอร์ 01 ขึ้นเป็นชมพูลูกกวาดนะคะติด coral เบาๆทาง่ายกว่าที่คิดนะคะทุกคนคือสีแบบไม่โดดไม่ลอยเลยเป็นชมพูอมส้มที่ทาง่ายมากๆแล้วก็ไม่ต้องแต่งหน้าเยอะก็เอาอยู่นะคะทำให้ลุคที่แบบว่าดู fresh ดูสดชื่นมากๆที่ชอบลิปโทนชมพูเราแนะนำเบอร์นี้อีกสีหนึ่งเลยน่ารักแล้วก็ให้ลุคที่สดใสมากๆเลยนะคะนี่สีที่สวอชที่มือนะคะกับสีที่สวอชที่ปากก็คือตรงเลยไม่มีความเพี้ยนเลยนะ ที่เบอร์ 3 นะคะทุกคนสีนี้ชื่อว่าสี Little Joy นั่นเองเป็นอีกสีที่ mass มากๆในโซเชียลนะคะทุกคนเขาจะเป็นสีออกโทนแบบ ชมพูตุ่นตุ่นอุ้ยสวยมากชมพูอมม่วงตุ่นตุ่นคือเราชอบเนื้อรุ่นนี้มากเลยทุกคนคือมันทาง่ายเบาสบายปากช่วยแบบไปเติมเต็มพวกริ้วๆร่องปากได้ดีมากๆเลยนะคะอย่างอันเนี้ยก็คือเรามีแผลที่ปากอยู่นะคือปากค่อนข้างแห้งมากอย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปแต่พอลงลิปรุ่นนี้เขาก็ไม่ไปเน้นแผลที่ปากเราให้มันชัดขึ้นหรือไม่ทำให้ปากมันรู้สึกว่าแบบมันแห้งลงแต่อย่างใดเลยแล้วพอทา layer กันอะ คือมัน matte เนียนไม่เป็นคราบเลยทุกคนมันแบบ Amazing มากอันนี้ทาย้ำ 2-3 รอบแล้วและนี่นะคะทุกคนก็คือเบอร์ 03 นะคะเป็นโทนชมพูตุ่นๆอมม่วงที่แบบสีมีความผู้ดีดูแพงมากๆเลยทุกคนแอบเทียบกับ counter brand ได้เลยนะคะสีนี้จะให้ลุคที่มีความแบบดูเป็นผู้หญิงน่าค้นหาดูสุขุมดูแบบมีความเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบโทนตุ่นๆอะไรแบบนี้นะคะคือแนะนำเบอร์ 3 มากๆเพราะเป็นโทนชมพูตุ่นที่ดูแพงทาง่ายแล้วก็เอาอยู่ทุกโอกาสแน่นอนค่ะจะทาไปเรียนทาไปทำงานก็รอดนะคะ ต่อมาเบอร์ 04 นะคะทุกคนสี Juicy Fresh นะคะสีนี้เป็นโทนชมพูที่แบบน่ารักสดใสมากแล้วก็เป็นสีที่น้อง RI 4EVE ทาด้วยนะคะใครเป็นฟีฟไหมคะส่วนตัวคือเราแบบตามนะแต่อาจไม่ได้แบบไปตามอีเวนต์แต่ตามห่างๆนะคะเพราะว่าชอบน้อง RI ตั้งแต่ที่เขาเล่นละครช่อง 3 แล้วแล้วพอเขาเป็น 4EVE คือแบบ เสียงคือแบบ หูเคลือบทองอะทุกคนน้องแบบเสียงดีมากแล้วแบบเป็นผู้หญิงที่ครบครันมากจริงๆเราแบบชอบน้องมากๆเลยนะว่าแล้วก็มาลองลิปสีเบอร์น้องอายกันดีกว่านะเบอร์ 04 เนี่ยเป็นอีกสีที่ mass มากๆในโซเชียลเลยนะโทนสดใสที่ดู summer เหมือนจะทายากใช่ไหมคนแล้วมันไม่ได้โดดไม่ได้ลอยเลย 4U2 เขาทำสีออกมาให้ได้เข้ากับผิวคนไทยได้ดีจริงๆอ่ะสำหรับเบอร์ 04 ทาบางๆก็จะได้สีแบบชมพูแดงๆระเรื่อๆแบบนี้นะคะย้ำขึ้นมาอีก layer หนึ่งเนี่ยก็จะได้สีโทนแบบชมพูสตรอเบอรี่ที่สดใสมากๆสีที่เราชอบมากๆเลยทุกคนแล้วก็ทาบ่อย ไหนที่รู้สึกแบบหน้าตาฮอยอยากสดใสก็คือฟาดเบอร์ 04 ไปได้เลยทุกคนแค่ทาลิปสีนี้ หน้าตาเราก็ดูสดชื่นดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วนะคะที่ชอบลิปโทนชมพูหรือหาลิปโทนชมพูที่เอาอยู่ง่ายกับเมคอัพทุกลุคและทาไปแล้วแบบไม่ต้องสดใสนะคะ ที่ให้ลุคสาวน่ารักซุกซนดูขี้เล่นมากๆ มาต่อกันที่เบอร์ 5 นะคะ สีนี้เป็นสีของน้องพันช์นะคะ ชื่อสี Baby Smile เป็นสีที่ mass มากๆในโซเชียลใน Twitter แบบทุกช่องทางเลย เป็นแน่นอนแต่งหน้ายังไงทาสีนี้ก็สวยทุกคนสวอชให้ดูตรงนี้ละกันนะคะ จะมีความเป็นสีส้มอมน้ำตาลอมชมพูอ่ะบอกไม่ถูกทุกคนเป็นสีที่แบบตุ่นสวยมากๆเลยนะคะ สีนี้เราแอบเคยทำแบบมินิรีวิวไว้ให้แล้วด้วยเดี๋ยวขึ้นสวอชไว้ให้ดูนะว่าเราทาแล้วได้ประมาณไหนเนาะเป็นสีที่แบบคนชอบเยอะมากๆ ถ้าทาบางๆก็จะได้ความ MLB ถ้า ย้ำๆก็จะได้ส้มอมน้ำตาลที่ชัดมากๆแบบนี้เลยนะลองทาที่ปากกันเลย สีนี้คือเป็นสี favorite ของเราอีกสีหนึ่งเลย เดี๋ยวไว้ท้ายคลิปเราจะสรุปให้นิดนึงละกันว่าสีไหนที่เราชอบบ้างนะคะ ซึ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้ของ 4U2 คือเราชอบแบบหลายสีมากๆเลยทุกคนเขาทำสีมาได้แบบดีมากจริงๆ นี่นะคะทาบางๆก็จะได้สีปากโทนส้มตุ่นอมน้ำตาลแบบละมุนใจมากๆเลยทุกคนเป็นสีที่แบบมีความ MLBB มีความแบบ everyday look มากๆเป็นสาวธรรมชาติ คือสาวธรรมชาติคืออะไร เป็นโทนส้มน้ำตาลที่ทาแล้วหน้าไม่หมองเลยทุกคน เอาอยู่ง่ายกับทุกสีผิวยกเป็นสีกันตายเลย เลือกไม่ได้จริงๆว่าคอนี้จะซื้อสีอะไรก็คือแนะนำเบอร์ 05 ค่ะทุกคนซื้อมายังไงก็ได้ทาคือทารอดทุกโอกาสแน่นอนเป็นสีที่แบบ must have ควรมีติดกระเป๋ามากๆ มาต่อที่เบอร์ 6 นะคะทุกคนสีนี้ชื่อว่าสี M&M นะคะ จากสวอชแล้วน่าจะมีความเป็นน้ำตาลตุ่นๆละมุนละมุนนะคะ อุ้ยทุกคน สีนี้คือมีความแบบเป็นน้ำตาลตุ่นๆอมส้มๆสีนี้จะออกน้ำตาลมากกว่าเบอร์ 5 เบอร์ 5 จะติดแดงกว่านะ6นะคะทุกคนเป็นโทนน้ำตาลตุ่นๆที่แบบละมุนใจมากจริงๆ สีมีความแบบ autumn มากๆเลยนะคะให้ feel แบบว่าฤดูใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้เลยนะคะทุกคนถ้าจะออกแดงตุ่นๆจะไม่ได้ส้มเท่านะคะ เบอร์ 6 จะมีความน้ำตาลจะมีความส้มมากกว่า เรื่องเฉดต่างกันพอสมควรเนาะยังไงก็ลองดูละกันว่าชอบเฉดประมาณไหน ซึ่งเราชอบมากเลยทั้งเบอร์ 5 เบอร์ 6 คือสวยมากเป็นสีที่แบบปัวปังมากเวอร์ มาต่อที่เบอร์ 7 เลยนะคะ สีนี้ชื่อว่าสี Sour Apple นะคะ เป็นสีของโจรินนั่นเองค่ะทุกคน สีนี้เป็นโทนสีสดใสแล้วนะคะ มีความแบบส้มเอยส้มใจนะทุกคน อ่ะ สีนี้เนี่ยเป็นอีกสีที่มีคนขอรีวิวมาเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาสวอชให้ดูพร้อมๆกันเลย อุ้ยทุกคน สีมีความเป็นแบบโทนส้มลูกส้มเลยนะคะ แบบเขาทำโทนส้มมาได้แบบถูกต้องมากๆ แต่ด้วยความที่เนื้อรุ่นนี้นะคะ เขาเป็นเนื้อละมุนละมุนเนาะ เพราะฉะนั้นพอทาออกมาแล้วอะสีที่สดขนาดเนี้ยมันก็จะไม่ได้สดแจ่มมาก ไม่เหมือนแบบสีสดๆในเนื้อฉ่ำวาวหรือว่าเนื้อเวลเวทด้วยความที่เขาเป็นเนื้อออกแนวแบบนุ่มๆละมุนละมุนอะสีมันก็จะมีความ soft ๆแบบเบลอๆนะทุกคน ซึ่งสีแบบน่ารักมากๆ ใครที่ชอบลิปโทนส้มเราแนะนำก็คือแนะนำเบอร์ 7 เลยเป็นโทนแบบส้มอมแดงสไตล์เกาหลีที่น่ารักสดใสแบบคุณโจรินเลยนะคะทุกคนคือน่ารักมากๆแล้วขับผิวสุดๆเลยอะทุกคนเห็นไหมอันนี้นะพอทา layer แล้วเราก็จะได้สีปากที่มีความแบบ แจ่มขึ้นนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากได้ความแจ่มขนาดนี้ก็ทา layer บางๆพอนะคะ สีที่แบบสวยอีกแล้วคือเป็นโทนสดใสที่ทาง่ายมากๆ รุ่นนี้มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด แล้วสีก็คือดีงามไม่ไหว มาต่อที่เบอร์ 8 นะคะทุกคนสีนี้ชื่อว่าสี Soda Pop นั่นเองนะคะทุกคนแดงอมม่วงขึ้นมาแล้วนะอ่ะโอ้โหทุกคน แดงอมม่วงก่ำๆที่จึ้งมากสีแบบคริสต์มาสมากเวอร์เราบอกเลยว่าสีนี้เป็นสีของสาวผิวแทนแน่นอน อันนี้ทาบางๆหนึ่งรอบเท่านั้นนะคะทุกคนเราก็จะได้สีแดงอมม่วงก่ำๆใครที่อินกับสไตล์ Y2K นะสีนี้ไม่ได้เลยสีนี้คือมีความแบบ ชิคเก๋มากเวอร์ ก่ำๆนะแต่ก็ไม่ได้ก่ำเกินไปยังมีความสดใสมีความแบบว่าสนุกสนานอยู่ และสีสุดท้ายนะคะทุกคนเบอร์ 09 ชื่อสีว่า Happy Cola นะคะดูจากแท่งก็พอจะเดาออกว่าเป็นโทนแบบน้ำตาลแน่นอนนะทุกคน อุ้ยทุกคนมันเป็นตาลโคลาที่สวยมากๆเลยนะคะมีความเป็นแบบเข้าหมวด autumn ไปนะมีความแบบอุ่นๆส้มๆอิดๆเท่านะคะทุกคนอันนี้คือทาบางๆแค่หนึ่งรอบคือได้สีแบบแดงน้ำตาลเหมือนโคลาเลยทุกคนสีแบบสีโคลาจริงๆมีความเป็นแดงน้ำตาลกำกับไม่ได้ก่ำเกินแบบปากเลอะช็อกโกแลตอะไรขนาดนี้ยังมีความแบบแดงเยอะกว่านะคะแล้วก็เป็นโทนแดงที่ไม่เอะอะเกินไปไม่เข้มเกินไปไม่ก่ำเกินไปนะคะยังสามารถเอาอยู่ง่ายในชีวิตประจำวันคอเนี้ยทำสีมาได้แบบ ทำสีมาได้เหมาะกับการใช้ทุกโอกาสเหมาะกับการใช้ทุกวันจริงๆนะไม่มีสีไหนที่รู้สึกว่ามันใช้งานยากหรือว่ามันดูแบบแปลกอะไรขนาดนั้นเลยนะใครที่ชอบลิปโทนแดงน้ำตาลอินสีแนวแบบ 3CE อะไรอย่างเงี้ยเบอร์ 09 เลยทุกคนเป็นแดงน้ำตาลที่ปัวปั๊มมากจะสาวแบบชิคเก๋มีความดูแบบ ดูน่าค้นหาแบบนี้ผิวขาวผิวกลางผิวเข้มก็สามารถทาได้แน่นอนนะคะ โอเคทุกคนและนี่เลยนะคะ ก็เป็นสวอชทั้งหมดทั้ง 9 สีของตัว 4u2 Jelly Tint รุ่นใหม่นั่นเองเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทุกคนมีใครแบบแอบเล็งสีไหนอะไรยังไงกันไหมคะ ซึ่งเราบอกเลยว่าคอลเลกชันนี้ทำสีออกมาได้ดีมากๆ มีทั้งตุ่นๆ มีทั้งโทนสดใส มีโทน MLBB มีโทนก่ำๆครบเลย ซึ่งเรารู้สึกว่าทุกโทนสีก็คือเข้าง่ายกับสีผิวสาวไทยเลย แล้วก็ไม่ทายากจนเกินไปสามารถทาได้ในทุกๆวันเข้ากับทุกโอกาสเลย ซึ่งรอบนี้เขาก็แบ่งเป็น warm tone 4 สี แล้วก็ cool tone 5 สีนะคะทุกคนสำหรับสีที่เป็น SONGJE favorite เนี่ย ยกให้เบอร์ 4 เบอร์ 5 เบอร์ 6 แล้วก็เบอร์ 9 เลยนะคะ เราชอบสีเป็น cool tone อยู่สีเดียวเลยก็คือเบอร์ 4 นะ เป็นโทนชมพูที่รู้สึกว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเห็นสีเนี้ยก็คือจะไม่หยิบใช้แน่นอนคือรู้สึกว่ามันทายากคนมันเป็นชมพูที่ทาแล้วแบบขับผิวน่ารักสดใสแล้วหน้าไม่โดดไม่ลอยเลย 5 เบอร์ 6 เบอร์ 9 นะ ก็จะเป็น warm tone ที่แบบเฉดกันตาย แล้วก็เป็นโทนที่เรากำลังอินอยู่ในช่วงนี้นะแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยนะที่เขาทำเนื้อแนวนี้ออกมานะคะ มีความเป็นแบบเจนทาไปตอนแรกจะมีความเป็นน้ำๆกึ่งเจลลี่นะคะ แต่พอเสร็จตัวเขาจะแบบ matte นุ่มเนียนไปกับปากเลย ไม่ทำให้ปากแห้งกรังแม้หลายๆ layer ก็ smooth ไม่เป็นคราบไม่เป็นขุยเขาแบบดีมากจริง ๆ ไม่รู้จะแบบพูดอะไรไปมากกว่านี้แล้ว นี่ก็เป็นรุ่นที่เขาเคลมว่าติดทนไม่ติดแมสด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองใส่มาแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่แมส กัน อันนี้ก็คือเป็นแมสแบบ ธรรมดาเลยนะคะ จะดา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลนี่พูดอยู่นะแบบขยับปากหนักมากทุกคนฮัลโหลเห็นไหมเห็นไหม คือมันไม่ติดแมสเลยทุกคนไม่มีแบบสักกะแอะเลยนะ เนื้อคือสังเกตว่าแบบมันจะซึมเนียนไปกับปากเลยจริงๆ ว่าสุดจึ้งสุดปังนะ เป็นรุ่นที่แบบ Amazing กับ 4U2 มากๆ ดีมากอีกแล้วทุกคนแล้วเนื้อมันแบบสบายปากไม่เหนอะไม่เหนียวไม่หนึบไม่ยุบยุบอะไรทั้งนั้นเลยทุกคนเนื้อมันแบบทาเหมือนไม่ได้ทานะคะ ก็เป็นการมารีวิวเรียลๆของตัว 4U2 Jelly Tint นะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะช่วยประกอบในการตัดสินใจเลือกซื้อของทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ตรงไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจลิป 4U2 รุ่นนี้นะคะ ทุกคนก็สามารถไปหาซื้อกันได้ตามที่ EVEANDBOY Beautrium Watsons หรือว่าช่องทางออนไลน์ของ 4U2 หรือหน้าเคาน์เตอร์ 4U2 ทุกสาขาได้เลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดต่างๆ เราจะแปะไว้ให้ใต้คลิปใต้ description box อีกทีนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปรีวิวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทางเราด้วยนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวยังไงไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย